ครับก่อนอื่นขอสวัสดีก่อนนะครับ ผมนายชโลธร ศิวารัตน์นะครับ เป็น บรรณาธิการบริหารของ MiX Magazine นะครับ แล้วก็กรรมการบริหารของบริษัทมิตรมายาผู้ผลิต แบรนด์ Merigin นะครับ ก็อยากทราบถึงวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับ
งานในวันนี้
อ๋อในงานวันนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะท้าความนิดนึง มันเกิดขึ้นจากวันที่เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ หนังสือครับหนังสือเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ดร.นายแพทย์วรส โชติพิทยสุนนท์นะครับ ซึ่งเป็นโฆษก ของกรมสุขภาพจิตนะครับ วันนั้นเนี่ยพอเราได้สัมภาษณ์ท่านโฆษกแล้วเนี่ย เลยได้ทราบถึงว่าโอ้เดี๋ยวนี้เนี่ย เรื่องของสุขภาพจิตเนี่ย เรื่องของจิตเวชอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่ที่เราเห็นในข่าวภาพทีวีเท่านั้น มันอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งใกล้เข้ามาถึงตัวเรา เลยนะครับเลยเป็นที่ วัตถุประสงค์ของการที่จะจัดงานนี้ขึ้นมาก็คือ เราก็เลย มองว่าในฐานะของสื่อนะครับสื่อสารมวลชนเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือหนึ่งคือพยายามที่จะเสนอข้อเท็จจริง เสนอความรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างแท้จริงก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่มาวันนี้ก็ได้เชิญท่าน ดร.นายแพทย์วรสมาอีกนะครับ เพื่อจะให้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็แม่นยำอย่างแท้จริงเลย แล้วก็หาทางออกหาวิธีอะไรต่างๆ ที่จะให้รู้ว่า ในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำอะไรที่จะสามารถแก้ปัญหาและขจัดไอ้คำว่า คนป่วย ทางจิตเวชออกไปได้นะครับถึงมันอาจจะไม่วันนี้ในงานวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถที่จะบอกไปได้ว่า จะแก้ปัญหาหรือขจัดปัดเป่าให้มันสิ้นสุดไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ถือว่าเป็นสื่อเล็กๆสื่อหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าหลายๆสื่อรวมกัน อย่างวันนี้อย่างที่NEWSPLUS มาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องอย่างเงี้ยผมว่าในอนาคตเนี่ย ถ้ามันรวมกันมากขึ้นมากขึ้น สิ่งนี้จะเริ่มใหญ่แล้วก็จะเห็นความสำคัญของคำว่าสุขภาพจิตได้มากขึ้นนะครับ ครับ
ด้วยปัญหาสุขภาพจิตของคนในปัจจุบันน่ะมันค่อนข้างจะเยอะทางมันเป็นทาง
ครับ
MiX Magazine จึงตัดสินใจที่จะทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราเห็นว่าวันนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาพจากข่าว ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเองก็ตามนะครับ รวมไปถึงสิ่งที่เราเห็นจากคนใกล้ชิดเองก็ตาม รวมไปถึงเราเองเนี่ยบางทีเราเกิดความเครียดเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา ใกล้ชิดกับคำว่าผู้ป่วยหรือเปล่า หรือว่าเราแค่มีภาวะของ โรคความเครียดมาคุกคามเราเท่านั้น วันนี้ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาฟังหรือว่าที่เราจะมีการไลฟ์สดออกไปนะครับ ก็จะได้ทราบจริงๆเลยว่า ใครบ้างแล้วจะมีคำถามจากคนบุคคลที่จากทางบ้านมาเยอะแยะมากมายนะครับก็อยากจะบอกอย่างนี้เลยครับว่า เราเองเนี่ยนะครับจากบริษัทเราเองเนี่ยก็ ผลิต เกี่ยวกับ product ของเราเนี่ยก็เป็น Merigin เนี่ยนะครับก็ เล็งเห็นแล้วก็ตระหนักถึงเรียกว่าความ สุขภาวะทางกายใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าคือการสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งภายนอกภายในอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญ เราจึงจัด งานนี้ที่ชื่อคำว่า Self Surround ก็คือว่า ความรักความเข้าใจส่งความห่วงใยให้แก่กันนะครับคือเป็นที่มาของงานนี้เลยครับจริงๆแล้วก็เราจะบอกว่า self เนี่ยคือจากตัวเราเองที่เราจะเริ่มรู้จักว่า เรามีความรัก ให้ตัวเราเอง มีความรักให้คนรอบข้างเสร็จแล้วเนี่ยให้ส่ง ความห่วงใยให้กันและกันนั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมว่าในอนาคตเนี่ย ไม่ใช่แค่มองแค่ตัวเราเราอาจจะต้องมองไปรอบๆข้างว่า เขามีความทุกข์อะไรไหมเราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไปถึงสื่อเองก็ตามพยายามที่จะส่งมอบ ความรักความเข้าใจและก็ส่งความห่วงใยให้กันอย่างคำว่า Self Surround ในสโลแกนนี้เลยครับ
เห็นนี้นอกจากทาง MiX Magazine เชิญทางทีมแพทย์มาแล้วก็ยังมีเหล่าน้องๆนักศึกษารวมถึงดาราศิลปินมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเพราะเราตระหนักถึงว่าวันนี้มันทุกคนนะครับไม่เราไม่ได้มองถึงเลยว่าจะเป็นอายุมากอายุน้อยจะเป็นคนที่เครียดจากการทำงาน แม้กระทั่งวัยเรียนเองก็ตามเดี๋ยวนี้นะครับโดยเฉพาะวัยรุ่น วัยที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปในอนาคตที่เราเชิญมาเพราะเราให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ ที่สามารถที่จะ เติบโตไปแล้วก็สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคมเราต่อไปในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเราจึงให้เชิญพวกนิสิตนักศึกษา รวมไปถึงบุคคลทั่วไปที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ออกไปถ้าใครเข้ามา ได้มากเท่าไหร่เราก็ดีใจนะครับที่จะ อย่างน้อยๆเนี่ยแล้ววันนี้นอกจากมี นายแพทย์ซึ่ง เป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตเองผมว่าเรื่องของความถูกต้องแม่นยำในเครื่องข้อมูลเนี่ยไม่ต้องคิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีคนที่เป็นศิลปินมานะครับที่มาร่วมวันนี้อย่างน้องอลัน แล้วรวมไปถึงคุณแคลร์เองก็ตามซึ่งมีประสบการณ์อะไรต่างๆซึ่งผ่านชีวิตเรามาพอสมควรจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมกันในวันนี้เช่นกันนะครับ
นอกจากแบบกิจกรรมที่จะให้ความรู้ในเรื่องของในเชิงลึกในเรื่องของสุขภาพจิตแล้ว เห็นยังมีทางด้านศิลปินมา มอบเป็นมินิคอนเสิร์ตให้กับคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับบางครั้งเนี่ย เรื่องดนตรีเนี่ย บางครั้งเขาใช้ดนตรีเป็นเรื่องบำบัดวันนี้การที่ให้น้องอรัณเนี่ยมาที่เป็นศิลปินที่มาสร้างความสุขเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับที่อยู่ในสวนสันติชัยปราการแห่งนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยดนตรีมินิคอนเสิร์ตอันเนี้ยอาจจะให้ความสุขกับคนที่มาได้มาร่วมงานหรือว่าคนที่ได้เห็นทั่วๆไปเช่นกันครับ
ท่านคาดหวังกับกิจกรรมในครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
คือความคาดหวังของผมอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะครับคือว่า วันนี้เราคงไม่ได้คาดหวังว่า หลังจากที่เราจัดงานนี้แล้ว สิ่งต่างๆจะบรรลัยหายสิ้นไปแต่สิ่งที่ผมคาดหวังที่สุดคืออยากให้ หลายๆคนหลายๆภาคส่วน และก็ให้คนโดยทั่วไปได้ตระหนักถึงคำว่าสุขภาพจิตให้มากขึ้นและในที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าถ้าคนต่างคนต่างเข้าใจแล้วก็ ให้ความรักความเข้าใจและส่งให้ความห่วงใยให้แก่กันแล้วเนี่ย ผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความคาดหวังในวันนี้ อาจจะไม่มากนักแต่ในอนาคตผมเชื่อว่ามีความยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
สิ่งที่ทุกคนเข้ามาร่วมงานในวันนี้นอกจากความรู้ในเชิงลึกของในเรื่องของสุขภาพจิตแล้วจะได้อะไรกลับไปอีก
อย่างนี้นะครับคือวันนี้นะครับนอกจากความรู้ความเข้าใจแล้วก็ได้ความสุขนะครับที่ได้พบกับมินิคอนเสิร์ตแล้วเรายังจะได้รับคือวันนี้เราอย่างที่บอกว่า สิ่งดีๆที่ผลิตภัณฑ์ Merigin มอบให้ก็คือตัวกระชายขาว นะครับพลัสตีพลาเนี่ยที่ให้มอบให้กับทุกคนที่มาร่วมงานในที่นี้เลยครับรวมถึงสื่อมวลชนด้วยทุกท่านจะได้รับไป อย่างคำนี้แหละครับที่เราห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็เลยมอบ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรา Merigin ให้กับท่านทุกท่านที่มาร่วมงานครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากกับกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมด
กับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ ขอบอกกับทุกคนนะครับว่า ความรักอย่างเดียวเนี่ยคงไม่เพียงพอสำหรับครอบครัวสำหรับสังคม ผมว่าความรัก ต้องมีความเข้าใจ แล้วเมื่อมีความรักความเข้าใจแล้วก็อยากให้ส่งความห่วงใยซึ่งกันและกัน เมื่อองคาพยพนี้สามารถใหญ่ขึ้นได้เติบโตขึ้นมาทุกวัน ภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจและร่างกายก็คงจะแข็งแรงมากขึ้นเหมือนกับคำนี้แหละครับที่ผมบอกใช้คำว่า Self Surround ด้วยรักและเข้าใจแล้วก็ส่งความห่วงใยให้แก่กันแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับทาง MiX Magazine ค่ะในวันนี้พูดถึงงานในวันนี้นะคะแขกกัน
โอเค
ค่ะก็จริงๆเคยสัมภาษณ์กับทาง MiX Magazine มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ปุ๊กเขาก็เชิญมาร่วมพูดคุยอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเราเอ้ยมีอะไรในแง่บวกเยอะมีพลังบวกเยอะอยากให้มาแชร์อะไรเงี้ยวันนี้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะได้มา sharing เรื่องราวดีๆค่ะ
อย่าง
ครับผมของส่วนของผมนะครับก็ได้เจอกับพี่ปุ๊กในงานกรมสุขภาพจิต แล้วก็วันนี้พี่ปุ๊กชวนมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับตัวตนเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าหรือต่างๆ อาการต่างๆ ที่แบบพอที่จะ sharing เพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นได้ก็เลยรู้สึกเออน่าสนใจดีก็เลยมาร่วมงานครับ
อย่างตัวเราสองคนเองมีประสบการณ์ในเรื่องของสุขภาพจิต ในตัวเองหรือว่ามีคนรอบข้างยังไงบ้าง
โอ้ส่วนตัวค่ะไม่ได้มีไม่เพราะอยู่ในภาวะปกติอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เราก็จะเห็นแบบคนรอบข้างหรือว่าตามข่าวตามสื่ออะไรเงี้ยค่ะก็รณรงค์ในเรื่องของโรคซึมเศร้าค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เพื่อนก็เป็นมีเป็นไบโพล่าเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องกินยารักษานะคะก็รู้สึกว่า มันอยู่ที่ความเข้าใจอะเนาะ
อืม
มันอยู่ที่ความเข้าใจเพราะฉะนั้นแบบคนรอบข้างคนที่จะต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยต้องอยู่ด้วยความเข้าใจ
อืม
อืม
อย่างพี่อรันนะครับมีประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยตรงหรือว่ามีคนรอบข้างที่มีประสบการณ์ด้านนี้บ้างครับ
ครับผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ประสบกับโรควิตกกังวลหรือโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยคือจริงๆในปัจจุบันนี้พอคนได้รู้จักโรคมากขึ้นนะฮะเราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเอ้ยอาการที่เพื่อนๆเป็นหรือคนข้างๆรอบๆตัวเราเป็นมันคืออะไรมันหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยก็คือยิ่งรู้เร็วมันก็ยิ่งช่วยเหลือได้เร็วซึ่งเพื่อนหลายๆคนก็เป็นเราก็รู้สึกว่าอ๋อเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะว่าอาการนี้คืออะไรต้องช่วยเหลืออย่างไรอะไรเงี้ยครับ
อืม เรามีความคิดเห็นยังไงทั้งสองคนกับการที่แบบว่าสมัยนี้คนให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพจิตมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน
โอ้ยค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยคือจริงๆดีมากเลยนะที่คนแบบกลับมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพจิตคือหลายๆคนอาจจะดูแลแต่สุขภาพกายเนาะไปตรวจร่างกายนู่นนี่นั่นกลัวเป็นโรคแต่ว่าไม่ได้กลับมาดูแลจิตใจของเราว่าแบบสุดท้ายแล้วเอ้า
อืม
แบบ อาการต่างๆเหล่านี้มันอาจจะอยู่แบบภายในหรืออยู่ในความคิดอาจจะเกิดจากความเครียดอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็เข้าใจได้ว่าแบบเนาะสมัยนี้คนก็เครียดกันด้วยสภาวะต่างๆใดๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดสภาวะทางจิตได้ง่ายขึ้นก็เลยคิดว่าดีแล้วค่ะที่แบบเราได้มาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพจิตบ้างอืม
อืม แล้วพี่อรันนะครับ
ครับผมก็ในเรื่องปัจจุบันคนสนใจเรื่องสุขภาพจิตมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยประสบปัญหาอย่างน้อยสร้างความเข้าใจไว้เพื่อให้เกิดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็เป็นเรื่องที่ดียกทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องแบบ
อืม อืม
empathy คนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อ่า
ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนควรจะต้องศึกษาไว้ครับ
อืมอย่างวันนี้เองของตัวแพรเองก็มาใน part ของนักแสดงเนาะเราจะมาร่วมพูดคุยกับน้องๆวันนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับวันนี้ที่จะมาพูดคุยกับน้อง
ค่ะ ก็ ก็เป็นในเรื่องของอย่างที่บอกค่ะแล้วก็เอาจากประสบการณ์ของเราตัวตนของเราอะไรเงี้ยในการที่การกระจัดปัญหาความทุกข์เวลาเจอปัญหาอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะการแบบบำบัดจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยากจะมา
ๆอืม อืม
sharing ในแง่บวกอะไรเงี้ยค่ะในมุมบวกมุม
อืม
positive ของเราอะไรเงี้ยเผื่อเป็นสร้างเป็น
อืม
inspiration หรือเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆได้
อย่างพี่อรันเองวันนี้มาในฐานะของศิลปิน
ครับ
นอกจากจะมาแชร์ความรู้แล้วแล้วก็ยังมามอบเสียงเพลงให้กับแบบคนที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับผมก็จริงๆหลายๆบทเพลงที่ทำที่เขียนขึ้นมาก็เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราอยากระบายแหละอยาก express ออกไปบางทีมันเป็นเรื่องของความวิตกกังวลหรือเรื่องของความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆการเอาประสบการณ์ในการทำเพลงหรือเขียนเพลงมา sharing กับน้องๆอาจจะ inspire ได้เหมือนที่คุณแคร์บอกเมื่อกี้เลยครับ
เตรียมมากี่เพลงครับวันนี้
นิดหน่อยฮะ
เอ
<laughs> นิดหน่อยไม่มากครับแต่ว่าเตรียมมาครับ
อ่ะอยากให้ทั้งสองคนฝากกับสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้กับทางมิกนะครับวันนี้
ค่ะก็ฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยนะคะกับทาง MiX Magazine ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆอย่างที่บอกนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมก็ฝากติดตามงานนี้แล้วกันครับ Self Surround ครับก็อยากให้ทุกคนได้แบบเข้าใจตัวเอง และก็เข้าใจคนรอบข้างด้วย แล้วก็วันนี้ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับคุณแคร์ด้วย
เห็นว่าจะมีแบบว่าไลฟ์สดทาง
ครับผม
Facebook ด้วยของทาง Magazine ด้วยฝากติดตามกัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีไลฟ์ทาง Facebook ของ MiX Magazine ด้วยนะครับ ติดตามได้นะครับ
ส่วนใครที่วันนี้อยากจะมายังมีเวลาใช่ไหมครับ
ยังมีเวลาค่ะสามารถมาได้อยู่นะคะยังไงก็มาพบเจอถ่ายรูปพบปะพูดคุยกันได้ค่ะ
อืม อ่าโอเคขอบคุณทั้งสองคนครับ